เรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์ เรื่องใหม่มาอีกแล้ว เมื่อหนุ่มอาร์ตพศุตม์ได้โพสต์แชทบทสนทนาที่มีคนทักมาขอยืมเงิน หนึ่งพัน บาท แต่เจ้าตัวอ่านแล้วไม่ตอบ โดยอาร์ตได้ระบุแคปชั่นว่า เดี๋ยวนี้ใครยืมกูต้องให้หรอ ไม่ให้เท่ากับผิด เห็นกูตอนหาเงินไหม งงว่ะ บอกให้บล็อกไลน์ไปเลยก็จัดให้จบๆไปง่ายดี มีอีกหลายคนเลยที่ยืมมาแบบนี้ กูละงง ทำงานหาเงินเพื่อสนอง need ตัวเอง ไม่ได้ทำงานเก็บเงินให้คนอื่นยืม หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าพันหนึ่งอาจจะต่อลมหายใจสักนิดในชีวิตเขา ทางด้านอาร์ตจึงตอบกลับว่าไม่ใช่ครั้งแรกครับ ซึ่งล่าสุดอาร์ตก็ได้มาชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่ให้ยืมเงิน โดยโพสต์รูปบทสนทนาครั้งแรกที่อีกฝ่ายทักมาขอยืมเงิน ซึ่งเจ้าตัวก็โอนให้ทันที ทั้งยังระบุเพิ่มเติมในแคปชั่นว่าดราม่าเมื่อวานที่มีคนมายืมเงินผม หนึ่งพัน บอกทำไมไม่ให้ มันอาจจะสำคัญสำหรับชีวิตของเขาก็ได้ ดูเอาเอง ดูวันที่เอาเอง ครั้งแรกที่มายืมเงินผมตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ครับ พี่เขาเคยส่งมายืม หนึ่งพัน บาท ดูเวลาเองว่าส่งมากี่โมง ไม่เกิน สิบห้า นาที ผมโอนให้ สองพัน บาท ย้ำนะ ยืม หนึ่งพัน ผมโอนให้ สองพัน บาท และหลังจากนั้นเริ่มยืมผมเยอะขึ้น ผมก็ไม่ให้ เพราะ สองพัน บาทแรกที่ผมให้ไปยังไม่ได้คืนผมเลย มีคนถามว่าเอาไลน์ผมมาจากไหน เป็นพี่ที่รู้จักกันนี่แหละครับ เคลียร์นะครับ